กลับมาอยู่ในช่องโฮมี่กินการ์ด วันนี้เรามาเล่นเกม Super Sus กันนะครับ เดี๋ยวเราเล่นโหมดธรรมดานะครับวันนี้ เอาอันนี้ออกด้วย โอเคครับ เริ่มเลย
ได้เป็นสีแดง ได้เป็น
ครับทุกคน มาดูกันว่าจะได้เป็นบทอะไร
ฉันไม่ได้อยู่ในนั้นเพื่อความรุ่งโรจน์
โอเค ทหารผ่านศึก โอเคได้ โอเค ไปแก้ไฟนะครับ ไปแก้ไฟก่อน มันทำยังไงเนี่ยโอเค เสร็จแล้ว ไปทำภารกิจ โอเค ที่ห้องครัว โอเค <coughs> แบบนี้ผมจะงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยเฮ้ย ไปแก้ก่อน เฮ้ย น้ำตาลตาย โอ้ น้ำตาลตาย
นายฆ่าคนดีๆทำไมชื่อแม่งดูคุ้นๆจัง
ข้ามไปก่อนไหม ข้ามก่อนไหมล่ะ
อย่าโหวตผม
โอเค งั้นข้ามกันนะครับ
ชื่อที่แบบยั่วยุให้โหวตมาก
โอเค ข้าม เฮ้ย ดอกปิรันย่าโกรธแล้ว ไปแก้ ต้องไปแก้ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค แก้แล้ว ไปดูไก่กัน โอเค ได้แล้ว ต่อไปไป โถงทางเดิน โอ้ย ได้ ชมพูปาด ชมพูปาด ชมพูปาดแต่พูดอะไรไม่ได้แล้วแหละพอตายแล้วพอโดนปาดแล้ว โอ้ไม่
สีฟ้ากับสีชมพูแม่งเป็น
ปูนปาดแล้วอะ
มันงานแค่คนนี้สนุก มาถ้าคนดูสีฟ้ากับชมพูแม่งเป็น
โอ้ย มาดูกันว่าเขาจะโหวตใคร
น่าจะเห็นแหละว่าสีฟ้าแม่งปาดต่อหน้าต่อตาเลย
มาดูกันเขาจะโหวตใคร
ขาวเป็นตัวกลาง ขาวเป็นตัวกลางขาวไม่เป็นจอมประกาศ
เฮ้ย ขาวจอมตะกะ
แล้วสีฟ้ากับสีชมพูไม่คือคอตะกอ
เออขาวจอมตะกะ
หรือไปง่ายๆฆ่าตะกอ
ผ่านไป
ถ้ามึงโหวตสีขาวอ่ะพวกมึงจะแพ้นะ
โอเคครับ
ไม่ว่าจะเป็นฆาตกร เฮ้ยอยาโหวตสีขาวกูกาตีเลยกาโหวตสีขาว สีขาวไม่คือตัวกลาง กูจะตายกันหมด
โหวตสีขาวเหรอเพื่อนสีจอมตะกะไม่ใช่โจ๊กเกอร์ แต่เขาก็ไม่ได้ยินแล้ว
สีขาวตายกันหมด อยากฆ่าสีขาวก็พอแล้วต้องมาลุ้น
โอเคน้ำเงินสู้ๆมาดูมิ้นกันบ้าง โอ้ยังไม่ทันได้ใช้ skill ทหารผ่านศึกเลยโอ้ my god เฮ้ย แฟนไหน น้ำเงินกับชมพูเป็นเพื่อนแต่เขาก็คงไม่ได้ยินเหมือนเดิม เอ้า นักแสดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เซนเซอร์แป๊บนึง กดให้ กดให้ครับ
ตอนนี้ฉันชนะเลย
โอ้ชมพูแฟดแบงค์เอง
ฉันเป็นลูกสัตว์หนูฉันเป็นตัวการฉันเป็นตัว
โอเคกดออก สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ เข้ามาดูครับขอบคุณครับ